เด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะตอนนี้
อยู่โคกหนองนาบ่อึดผักกินนะคะส่วนจักต้นหอมจักกระเทียมนะคะ
เราก็มาปลูก
นี่ อันนี้กวางตุ้งนะนี่กวางตุ้งพอดีเอาแปะแล้ว
รดน้ำผัก นี่นะคะป้าสาก็มา
พอดีปลูกนะคะ
เยี่ยมชมนะคะ มาให้กำลังใจ
อืม ข่อยก็ข่อยก็มักจะได้ปลูกผักปลูกหญ้า
เนาะปลูกผักปลูกหญ้าเฮาปลูกแล้วมันงามแล้วมันมีความสุขเนาะ
อืม เออ บ่เห็นบ่อยู่เฮือนข่อยซื้ออันนั้นซื้ออันนี้มาปลูกอยู่หั่น
อืม เก็บกินเนาะ
ปลูกหมักพริกนะ
อยากปลูกอันนั้นนะผักอันอย่างก็ผักเขียวปีนะภาษา
เอาไว้คันสม
ขั้นสมเฮามากินสมผัก
ซื้อในมันมาหวานแหละ
นั่นแหละ
หวานนี่พอมันซ้ำนี่เขาก็เอาไปปลูกเลย
สายยางก็ไม่ถึงนะคะ ต้องกดดันนะคะ กดดัน ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า
เดี๋ยววันนี้พี่นวัดไป
ถึง ถึง
บ้านม่วงแล้วค่อยมาซื้อมา
อืม
ไม่ดาคนปลูกแล้วค่อยคนลงทุนซื้อสายยางให้เด้อ
จ้า
อืม ต้องหาสายยางมาอีก
สายยางมาอีกสัก
มันกระเทิน
ห้าเม็ดเนาะห้าเม็ดก็โอเค
น่ะเอาไปถึงถนนฝั่งโน้นน่ะ
ห้าเมตรสิบเมตรก็เอามาโลด
เออ เออสิบเม็ด
นะไม่ได้
ยี่ยี่สิบ
ฮะ
เอาไปถึงถนนฝั่งโน้นน่ะ
เมตรก็เท่าไหร่เอง
เออ ดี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 
หนูซื้อละร้อยสองสองร้อยกว่าบาทโอ้ยาวเหยียดเลย
ไม่ได้หาไม้ไอ้นู่นน่ะที่เอาเตาที่เอาอะไรนะเขาเรียกอะไรอ่ะ
สิบ สิบเมตรยี่สิบเมตรนุ่น
ไม่ได้เอามาเอามาปักตรงนั้นน่ะปักตรงเท้าตรงเท้าไม่ได้อันนึง
เออ
ฝั่งละอันละอันตอนเราดึงสายยางมันจะได้ไปเข้าแปลงผัก
อ๋อ เออเออ
แม่น
นั่นแหละที่ว่าเอาเอาเอาไปทิ้งไว้ที่เราบอกไปมันมีเยอะแล้วเนี่ย
จ้า อันนี้ฮู้บ่ว่าภาษาว่าข่อยปลูกหยัง
จัก
ฮะ
ก็คือใส่เครื่องผลิตแท้
อ้าว ปลูกเห็ดเฟืองก็ต้องใส่เฟืองเยอะสิภาษา
บ่
ไปดูนะเขาบอกว่าปลูกแบบขี้ข้านก็ได้กิน
<laughs> ปลูกแบบ
โอ้ยเชื้อเฟืองสีเน่า
ปลูกแบบขี้ค้านก็ได้กินนะภาษาก็อยาก
ข้างล่างมันเน่าแล้วภาษาแล้วมันไม่ได้เอาเอา
เหรอ เอาเชื้อมาใส่ละบ่
อย่างเงี้ยเอาไป
ใส่แล้ว
โอ้เดี๋ยวมันก็เป็นถ้าฟางเน่าแล้วมันก็เป็น
เออ ต้องรอไปอีก
มันไม่ยากหรอกเห็ดฟาง ขนาดของเราที่ทิ้งกองฟางไว้เนาะเราไม่ได้ใส่เชื้อมันก็ยังเป็นเลย
บอกภาษา
โอ้เป็นลายแท้คอย
สิได้กินอยู่บ่
ได้
ได้เนาะ
คอยให้ทิมไว้ธรรมชาติเลยบ่ได้มีเชื้อมีหยังใส่มันก็ยังบ่กิน
บ่ได้หดน้ำมันก็ยังเกิดเนาะ
เก็บได้เชื้อละคุพุ่นเด้อบ่ได้หน่อย
ว้าดคักแท้เนาะภาษา
อืม
นั่นแหละ เอฟ ซี บอกว่าให้ไปถามภาษาดูนะ ของภาษาน่ะขึ้นเยอะเลยว่าซั่น
เยอะอะไรแล้วคอยเก็บ โอ้ยถ่ายคลิปเพิ่นละมักเบิ่งแท้
เป็นตะมวนเนาะ
อืมตัวอ่อนแต่ดอกใหญ่ๆพอโอ้ถ้าใส่หัวเชื้อเป็นดอกใหญ่บาดนี้ ถ้าอยากดอกใหญ่ซื้อปุ๋ยมาใส่บัด
บ่
อืมเฮ็ดอันซื้อปุ๋ยยูเรียมาใส่โอ้ยดอกบัด
ดอกใหญ่คักบ่
วายดอกใหญ่
ปาดสงสัยจะได้ซื้อแล้วสักหนึ่งกิโล
บูนบีบไปพุ่นฟองนี้มันกินแล้ว
บีบมันมาถึงนี่กดดันแล้วมันไม่ถึงนี่
เออนั่นดิ
กดดันเท่าไหร่มันก็ไม่ถึงเอาเอาลองเบิ่งดูภาษา
เบิ่ง มันคือ สายยางเพิ่นกับกระเทิน
เอาลองเบิ่งดู โอ
แขนสั่นเลยฮะเด้
้ภาษา โอ้ถึงอยู่ตัวนี้
ต้องเฮ็ดแบบนี้
ภาษาเก่งตัวนี้ โอ
ถ้าสั่นมันบ่ทั่วเลย
้ขอบคุณภาษามากเลย <laughs> <laughs> มันมาถึงอะสีแต่มองนี่
เบิ่งดูน้ำท่วมแล้ว
<laughs>
โอ้ยดินมันดีผักมันก็งามไวคือว่าแหละ
ใส่อัน
กวางตุ้งนะพอเราไปปลูกแล้วนะมันเป็นดอกเราก็เด็ดนะ เอฟ ซี นะ
นี่
เราก็เด็ดแต่ดอกนะคะแล้วมันก็จะแตกขึ้นมาอีกนะ
ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ผู้เชี่ยวชาญในการปลูกผักคือป้าสานั่นเองนะคะผู้รดน้ำให้นะคะ
ทีเดียวจบนะ ผักกวางตุ้ง
กดดันไปให้ถึงหัวแปลงเลยนะคะ
ฉลาดเลยแม่แหงหดจูมือ
<laughs> คอยบีบแล้วมันบ่ถึง
สายยางหมดเธอก็ต้องบีบเจ้าไส้เอ็น แม่แล้วจะไปใส่หัวโปมือมันก็อัดบอดได้
อ๋อ
นี่ต้องใช้นิ้วชี้อัดนี่ไปไกลเลย
นี่นะคะ ผักเรางามไวมากเลยเนาะ
สายยางไม่ถึงก็จะ
โอ้นผุ่นเขียวปื้อปื้อเลยพี่น้องผุ่น
อันเดถึงอยู่บ่นั่น
ผุ่นโอ้ยถึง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  โอ้
ใส่นิ้วโป้ใส่นิ้วชี้ประดาอัดมันก็ไปไกล
ย ขอบคุณป้าสามากเลย
โอ้ยสะออนผักนะคะ
ภาษาแบ่งไปปลูกเด้อ
ภาษาก็ชอบปลูกเหมือนกันนะคะ
ยินบ่ภาษาแบ่งไปปลูกเด้อ
ฮะ มันบ่มีหมองปูคอยนะ
บ่ เย็นที่ว่างๆนี่หลายแท้
มันมันมีอยู่แต่ว่ามันต้องได้หาแนวอ้อมนะมันไกล
เออมันไกลนี่ปลูกอยู่นี่แล้วภาษาภาษาก็ปลูกสัก
อยู่นี่เห็นบ่มีไกลปลูกใส่แต่มองได้ก็ได้
ปลูกสักแปลงหนึ่งภาษานี่แบ่งไปปลูกเลย
ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
นี่ ภาษาก็ คอยระบีบจังได้มันกับบ่ฮอดจักเทื่อ
ที่ฮอดไซหลัง
โอ้แม่นเนาะ โอ้สุดยอดเลยนะภาษานี่
ใส่ ใส่อันนิ้วชี้บีบมันก็ไปไกล
อันนั้นเด้อภาษาเด้อ
เราจะเอาหอด
อูกับปูเด้อน่ะผักซี่ลาวเฮาน่ะ
อืม บัดจิตกัน
มาตอนนี้นะคะลุงหวางก็กำลังนึ่งข้าวอุ่นข้าวเย็นบ่ลุงหวาง
อืมอุ่นข้าวเย็น
อุ่นข้าวเย็น
อืม เพราะว่าข้าวเย็นมันเหลือ
ป้าดตัวนี้งามเนาะ จำปีจำปานี่แม่งามแท้
อืมมันไม่ออกดอกอยู่
มันมันยังไม่ออก
ว่า
เดี๋ยวเราจะมาใส่ปุ๋ยฟักทองนะคะ หลุมละกำเนาะ ปุ๋ยฟักทองนะคะ นี่ ใส่ให้หลุมละกำหนึ่งกำมือ ชุบ มันก็จะได้งาม ฟักทองนี้ไม่ต้องน้ำเยอะก็ได้ฟักทองปลูกหน้าแล้งนี่ได้ผลดีมาก ลูกโตโต แล้วก็มันมันด้วย ให้ปุ๋ยมัน ผมชอบมากนะ ปุ๋ยคอก ผักซี่ผัก หอมอยู่หน้าบ้านนะคะ ก็กำลังงามงามจ้า จ้า หวานแล้ว
อืมเดี๋ยวจะปลูกอันนั้น
ค่อยหวานแล้วอยู่หน้าบ้านนะกินไม่หวัดไม่ไหวแล้ว
ก็จะปลูกสองอันในแปลงหนึ่งก็พอแล้วนี่เนาะ
อืม
ก็ดี
ยังเหลืออีกผักการผักก้านกุ้งนี่
ข้าวเลยอ้าวลุงว่างนึ่งข้าว
อืมผักกาดกุ้ง
อืม
แต่ว่าผักอันนี้เนี่ยมันคือผักอะไรนี่
ย่ามา
จะมาดูสวนผักสว ไปปลูกแบบคือเก่า
ฮะ
เอาเอาเอาเชื้อเห็ดวางมาแล้วก็เอากองฟางมาเต็งเต็ง
อ๋อ
แล้วก็รดน้ำ
อ๋อ แล้วแล้วหญ้าคุมไหม
คุมยังไงผ้าน่ะคุมให้มันร้อน
โอ้ ของหญ้าคุมเนาะ
คุม
แต่ของแม่ดา
คุมให้มันร้อน
ไม่ได้คุมเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเอาอะไรคุม มันทำแปลงยาวไปเลย
มันแปลงยาวเดี๋ยวของค่อยมันแปลงตุ้ม ค่อยเลยเอาผ้าที่เขาทิ้งนั่นแหละ
อ๋อ
เอาลงมาคลุมไว้
คุมไว้เนาะ ให้มันร้อนเนาะ
ให้มันร้อนให้มันอากาศมันอบอ้าว
อืม
อืมไป
ไป อันนี้ก็นี่แหละ
อ้าวลุงวางทำอะไร
ปลูกแบบนี้แหละค่ะ ลองดูนะ คุมแล้วนะคะ
เออคนโสดเป็นแบบนี้
คนโสด
ลุงหวังนี่เรา
เราก็จะต้องถอน ถอน ถอนอะไรนะ
ในตรงนี้อ่ะ
ถอนนี่
ไม่ใช่ลุงหวังโรยผักอะไรตรงนั้นอ่ะ
ถอนต้นข้าวนะ
ใส่ปุ๋ยได้แล้ว
นี่แมลง
ใส่ปุ๋ยได้แล้วป้าคุมนี่ปะเก้าเม็ด
อุ้ยมะละกอก็ขึ้นด้วย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เราเหรอไม่ได้